สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขณะนี้ วันที่ 17 พฤศจิกายน 2025 นะครับ เวลาบ่าย 3:42 นาทีแล้วแหละ เริ่มทำคลิปนี้ พรุ่งนี้นะครับมีนัดกัน ทีมช้างศึกนะครับชุดใหญ่นะครับ ร่วมฟาดแข้งในรอบคัดเลือกนะครับ ของกลุ่ม D ฟุตบอล AFC AsianCup 2027 นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ เราต้องเข้ามารอบ qualify ก่อนนะครับเนื่องจากตอนนั้นอันดับโลกเราไม่ค่อยดีครับ จำไม่ได้ว่าเขาเอาอันดับที่100ขึ้นเนาะ ทีเนี้ย อันดับที่90กว่ามาเพราะว่าตอนจับฉลากอยู่อันดับที่99นะครับอันดับที่99ก็เลยเราต้องมาวนรอบคัดเลือกก่อน จะอันดับไหนก็ช่างหัวมันเถอะก็คือตอนนี้นะได้18ทีมเนี่ยเข้าไปรอแล้วนะครับเข้าไปรอที่ ซาอุดิอาระเบียจะฟาดแข้งในรอบสุดท้ายกันที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในปี 2027 เดือนมกราคมอีกปีนึง ตอนนี้เราก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันก่อนนะครับทีมชาติไทยเราเปลี่ยนแปลงเฮดโค้ชใหญ่นะครับเข้ามากุมบังเหยียนแทนโค้ช มาซาทาดะอิชิอินะครับที่โดนปลดออกไปนะครับแล้วไปคุมทีม BG ณ ขณะนี้นะครับโอ้น่าเสียดายครับกำลังไปในทางได้สวยทีเดียวเลยครับ ก็เป็น ฮัตสันนะครับแอนโทนีฮัตสันนะครับ อดีตโค้ชทีม BG นะครับเข้ามาคุมแทน ก็ ดูท่าทางก็ไปด้วยดีนะครับ สำหรับการอุ่นเครื่องกับสิงคโปร์นะก็ต้อนสิงคโปร์ไปได้เฉียดฉิววิว3-2 จะมีลูกยิงลูกหนึ่งนะครับที่คลาสสิกมากเลยครับเสกสรร at night เสกสรรราตรีนะครับ ม้วนตัวยิงปั้งโหลูกนั้นน้องเสกสรรนี่ แข็งแรงมากถือว่าแข็งแรงมากลูกนี้ ยิงให้มายิงใหม่ก็อาจจะยิงไม่ได้แต่ว่า เมื่อยิงเข้าไปแล้วลูกนี้ถือว่ามหัศจรรย์ ถือว่ามหัศจรรย์เลย แอดมินเคยพูดในคลิปไหนไม่รู้นะว่าตอนนั้นอ่ะเสกสรรราตรีเข้ามาในแมตช์แรกๆเลยมั้งแอดมินจำไม่ได้ว่ามันบอลเยาวชนหรือบอลอยู่21ปีหรืออยู่23ปีจำไม่ได้นะขออภัย แอดมินพูดคำหนึ่งเลยว่าให้ติดตาม เสกสรรให้ดี เพราะว่าเนี่ยจะเป็นตัวยืนใน อนาคตของทีมชาติไทยซึ่งจะมาแทน รุ่นพี่ๆนะครับซึ่ง ฝีไม้ลายมือเนี่ย วันนี้น้องทางบอลดีมากแต่ต้องเสริมความแข็งแกร่งในวันนั้นนะในวันนั้นต้องเสริมความแข็งแกร่งเสริมความมั่นใจ ทางบอลน้องดีมากหลังจากนั้นน่ะเสกสรรราตรีก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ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 นะครับรวมทั้งเบนจามินเดวิดนะครับฟอร์มปังๆนะถึงแม้ว่า ผลงานของอุทัยธานีในช่วงแรกๆของ ไทยลีก1นะครับจะสวนทางกับ ฟอร์มของ เบนจามินเดวิดแต่ว่า ด้วยผลงานแล้วก็ด้วยทางบอลแล้วก็ด้วยสไตล์การ เล่นฟุตบอลเนี่ยแอดมินถือว่า2คนนี้เนี่ยถือว่าเป็นอนาคตเลยแล้วมีอีกหลายๆคนนะครับที่จะเป็นอนาคตที่ ต่อยอดทางทีมชาติไทย มีหวังในฟุตบอลโลกในนู้นอย่างน้อยก็ซาอุดิอาระเบียหรือว่าอะไรก็ตามนะครับตอนนั้นแอดมินก็คงจะอายุเยอะแล้ว <laughs> ก็ เชียร์ไปด้วยกันนะครับเชียร์ไปด้วยกันนะครับ ก็มีทั้งสุภโชค นะครับ สุภโชคสารชาติแล้วก็สุพนัทเหมือนตาแล้วก็ หลายๆโจนาธานเข็มดีหลายๆท่านนะครับ แต่แอดมินไม่เห็นชื่อ อะไรนะกองกลางตัวรับเนี่ย เวเดเชอร์นะครับของอุทัยธานีนะครับคนนี้ก็ทางบอลดีมากเลยนะครับอยากให้เอามาเล่นอีกแต่ว่าแล้วแต่โค้ชแล้วแต่แอนโทนีฮัดสันว่าเขาจะ มีวิธีการทำทีมอย่างไรอะไรประมาณนี้ครับในแผงมิดฟิลด์เนาะ แต่ว่าแอดมินเห็นก็โดยส่วนตัวก็เคยเป็นนักฟุตบอลมาก่อนก็เห็นโอ้โห เล่นได้สุดยอด สุดกระดิ่งเลยอ่ะ ในวันพรุ่งนี้นะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ย 17:15 น.นะครับ 17:15 น.นะเราไปเยือนศรีลังกานะครับซึ่งตามฟอร์มตามหน้าเสือตามอันดับโลกแล้วคนละ เขาเรียกว่าอะไร คนละหนังคนละม้วนเลยว่างั้นเถอะถ้าเทียบกับทีมชาติไทยเพราะว่าอันดับโลกของศรีลังกาเนี่ยอันดับที่200เราอยู่อันดับที่96แล้วครับแต่แอดมินใส่99ไปก่อนเพราะว่าตอนนั้น เป็นการตั้งแต่คัดเลือกครั้งแรกมาด้วยตำแหน่ง99ของอันดับ ranking ของ FIFA แล้วก็ศรีลังกา200นะครับ ส่วนเติร์กมินิฐานก็ยังต่ำกว่าเรานะครับ142นะครับ แต่ว่าเราแพ้เติร์กมินิฐาน head to head เราเดี้ยงนะครับเนี่ยเราเดี้ยงถ้าไปเจอกัน ทัวร์นาเมนต์นี้ เอาแชมป์กลุ่มนะครับผ่านเข้ารอบสุดท้ายนะครับ เอาแชมป์กลุ่มเข้ารอบสุดท้าย ผลงานของทีมชาติไทย ทรงๆอยู่นะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยดีครับเนื่องจากเก็บชัยชนะ2นัดล่าสุด จากไต้หวันได้ ด้วยสกอร์ 2-0 นี่เตะอยู่ราชมังคลานะครับแล้วก็ไปถล่ม เขาอยู่ที่ไทเปนะครับ6-1นะครับก็ทำให้ผลงานอันดับตารางคะแนนอยู่อันดับที่2ของตารางนะครับ ด้วยคะแนน ชนะ3แพ้1นะครับก็แพ้ให้กับจ่าฝูงนะครับเติร์กมินิสถานนะครับ ลูกได้เสียเราดีนะครับได้10เสีย4มีอยู่9คะแนน อีกมุมหนึ่งเราเจอศรีลังกาในวันพรุ่งนี้นะครับเราก็ต้องไปลุ้นว่า ศรีลังกาขออภัยครับเติร์กมินิสถานเนี่ย ผลจะเป็นเช่นไรกับจีนไทเปนะครับ แอดมินว่าสูสีนะครับแอดมินว่าสูสี ศรีลังกายังเอาชนะเติร์กมินิสถานมาได้เลยแล้วทำไมจีนไทเปหรือไต้หวันจะไม่สามารถ เอาชนะหรือเก็บแต้มจากเติร์กมินิสถานได้นะครับ ก็วันพรุ่งนี้นะครับแอดมินดูตารางของเติร์กมินิสถานนิดนึงเนื่องจากว่าแอดมินก็ไปดูเฉพาะทีมชาติไทย จริงๆแล้วเตะพร้อมกันหมดเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจอ๋อคนละเวลากันอยู่ครับไทยจะพบกับ ศรีลังกานะครับไปเยือนเติร์กมินิสถานนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจีนไทเปเราก็ต้องไปลุ้นกันนะว่า จีนไทเปในวันพรุ่งนี้หากเติร์กมินิสถานได้เนี่ยแล้วเราต้องชนะนะครับเราต้องชนะอย่างน้อยต้องชนะเลย ถึงจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเข้ารอบโดยอัตโนมัติได้ โดยเฉพาะ Head to Head เนี่ยเราเป็นรองเติร์กมินิสถานซึ่งเราไปแพ้นะครับหนึ่งเราไปแพ้ ในสนามของศรีลังกานี่ว่ากันว่าเอาสนามแข่งม้านะครับมาเป็นสนามบอลชั่วคราวในวันพรุ่งนี้ ข่าวความเคลื่อนไหวของเติร์กมินิสถานของศรีลังกานะครับเงียบมากเลยนะครับ รู้แค่ว่าโอนสัญชาติจากอังกฤษมาแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตัวที่โอนมานะก็ไม่ได้เด่นอะไรมากมายแต่ว่าก็ประมาทไม่ได้นะครับ ทีมชาติไทยเป็นต่อนะครับเป็นต่อในวันพรุ่งนี้นะครับถือว่า เรียกว่า head to head ก็ดีกว่าในแมตช์แรกเนี่ยเราเฉือนวิววิวนะครับเอาชนะศรีลังกาไปได้1-0นะครับที่ราชมังคลานะครับ อีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับแพทริกกุสตัฟสันน้องยังไม่กลับมาเลยนะครับน้องเจออุทัยธานีแล้วก็เอ็นร้อยหวายขาดเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับโอ้น่าเสียดายมากเลย กำลังไปได้สวยนะครับแพทริกกุสตัฟสันนะครับ ขอให้น้องกลับมาไวๆนะครับกลับมาไวๆกลับมาไวๆคิดถึง ก็วันพรุ่งนี้เราก็จะมีตัวเก่าๆอย่าง เจ้าอุ้มนะครับแล้วก็ เจ แล้วก็สารัต อยู่เย็นนะครับผม ธีรทรบุญมาทันแล้วก็สารัตอยู่เย็นนะครับจะยืนคุมเป็นแดนกลางนะครับ ก็ท้ายๆก็อาจจะปรับไปเป็น แบ็กซ้ายอะไรประมาณนี้ครับเนื่องจากน้องอุ้มก็ เป็นซีเนียร์แล้วอะไรประมาณนี้จะให้คุมแบบ วิ่งขึ้นวิ่งลงคนเดียวมันก็กระไรอยู่อะไรประมาณนี้ดังนั้นก็ปรับมาเป็นยืนตรงกลางเอานะครับ ก็แล้วแต่แผนของโค้ชนะครับโค้ชเขามีวิธีการอยู่แล้วเขาร่ำเรียนมาเนาะเป็นได้ถึงได้ pro license มาแล้วก็ ดูยังไงก็ดูดีว่างั้นเถอะ แอดมินขอให้ทุกท่านอะ เชียร์ไปพร้อมๆกันนะครับ ร่วมกันเชียร์ทีมช้างศึกนะครับ แมตช์สุดท้ายเนี่ยถ้าหากวันพรุ่งนี้เป็นไปตามเกมเป็นไปตามเป้าหมายนะครับเก็บ3แต้มจากศรีลังกามาได้ แล้วไปดูผลเติร์กมินิสถานแล้วก็มาเยือน ทีมชาติไทยในราชมังคลาตรงกับวัน อังคารนะครับที่31มีนาคมปี2026นะก็คือปีหน้านะครับ เวลาก็ประมาณทุ่ม 2 ทุ่มอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็เราก็จะมีสิทธิ์ที่จะเป็นแชมป์กลุ่มเข้าไปเล่นในรอบสุดท้าย ของฟุตบอล AFC Asian Cup ปี 2027 ต่อไปนะครับ รายการนี้ก็เป็นถ้วยหลักของคล้ายๆกับถ้วยยุโรปนะเนาะคล้ายๆกับถ้วยยุโรปเป็นบอลประจำทวีป ก็หากว่าเป็นแชมป์ก็จะได้เข้ารอบอัตโนมัติไม่มีไปเพย์ออฟนะครับที่2ลงไปตกรอบทุกกรณีดังนั้นลุ้นว่าทีมชาติไทย เราจะ เก็บ3แต้มได้หรือไม่นะครับไม่อย่าไปดูสถิตินะครับเพราะว่าสถิติของเจอศรีลังกาเนี่ย เราชนะรวดนะครับว่าเราชนะเยอะว่างั้นเถอะ ก็เลยแอดมินก็เลยไม่ได้หยิบมา ก็หยิบมาเอาปัจจุบันนี่แหละเพราะว่า สถิติก็เป็นสถิตินะครับยุคใหม่มันก็ generation ยุคใหม่แล้วนักเตะก็คนใหม่แล้วอะไรประมาณนี้ดังนั้น โอกาสเรามีครับ จะตั้งรับแล้วก็สวนตามแท็กติกหรือจะบุก ถ้าบุกเนี่ยมันก็เปิดหลังบ้านนะครับ แต่ถ้าตั้งรับแน่ๆนะมิดฟิลด์ก็ จะไม่ลอยครับก็คือมิดฟิลด์ตัวรับก็จะยังอยู่ เพียงคอยเสริมจะไม่ทุ่มเต็มตัวอะไรประมาณนี้ครับ ก็ลองดูนะครับแอดมินยังดูไม่ออกนะครับว่าแอนโทนีฮัดสันเนี่ยเขามีสไตล์อย่างไรแต่เท่ากับเล่นกับ สิงคโปร์ก็น่ารักน่าลุ้นนะครับก็น่ารักน่าลุ้นแต่ว่าหลังยังแจบอยู่ครับยังเสียประตูง่ายอยู่นะครับ ก็พรรษาเหมวิบูลย์นะครับเป็นตัวหลักในวันนั้นนะครับก็ไม่แน่ใจว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย ยังจะให้ยืนอยู่หรือเปล่านะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วแอดมินชอบพรรษานะครับชอบพรรษาเหมวิบูลย์แต่ว่า น้องก็เสียประตู <laughs> ง่ายไป <laughs> ง่ายมาตั้งแต่แมตช์เวียดนามนั่นแหละแมตช์เวียดนามชิงชนะเลิศในเอเชียนคัพ ในอาเซียนคัพนะครับ ลูกเสียประตูในนาทีที่ไม่แน่ใจ3หรือ1ก็แล้วกันอะไรประมาณนี้ ก็ทำให้เวียดนามได้แชมป์ไป ก็เอาใจช่วยเอาใจเชียร์นะครับ บอลบ้านเราบอลชาติเรา เราไม่เชียร์แล้วใครจะเชียร์เล่า อะไรประมาณนี้ดังนั้นส่งใจส่งกำลังใจให้เจ้าเจชนาธิป ยิงสัก 2-3 ลูกนะลูกเอาสัก 2-3 ลูกนะครับ แล้วก็ ทางสุภโชคนะครับสุภโชคเนี่ยโชว์ฟอร์มดีวันนั้นแต่ว่าโดนเปลี่ยนตัวออกแต่ว่าโชว์ฟอร์มดีมากเลย ร่วมกับเสกสรรลาตรีแต่ว่าเสกสรรลาตรีเนี่ยจะเป็นตัว sub นะครับตัวสำรองแล้วก็ลงมาเปลี่ยนเกม แล้วก็ได้ผลจริงๆนะครับได้ผลจริงๆนะครับ ก็ขอให้เก็บชัยชนะนะครับ ตารางคะแนนเติร์กเมนิสถานนะครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับมี9คะแนนนะครับ ลูกได้เสียเนี่ยแพ้เรานะครับแต่ว่า head to head เขาดีกว่านะครับเนื่องจากว่าเราไปแพ้เขา3-1นะครับสุภชัยใจเด็ดก็เจ็บนะครับเจ็บอีกแล้วน้องอาร์มก็รักษาเนื้อรักษาตัวนะลูก ทีมชาติไทยเราอยู่อันดับ2นะครับแข่ง4ชนะ3แพ้1มีอยู่9คะแนนตามด้วยศรีลังกานะครับ6คะแนนแล้วก็จีนไทเปไม่มีแต้มนะครับกินไข่อยู่นะ0แต้มอยู่ในขณะนี้นะครับ ตารางการแข่งขันและโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมดนะครับแอดมินสรุปให้ในสไลด์ที่2นะครับแต่อยากให้ดูสไลด์แรกนี่แหละเป็นสไลด์ไฮไลท์เลยนะครับ ติดตามเราชมไปด้วยกันนะครับเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับหลังการแข่งขันแล้วจะมาสรุปกันอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ